จะตำส้มตำอันนาจะมาชงชาไทย ก็ตำเสร็จทำอะไรนู่นนั่นนี่เสร็จก็คงจะยี่สิบ สิบห้า ยี่สิบนาทีเนาะก็จะกินได้พอดีเลยอะไรอย่างนี้เนาะเออชงกินก่อนอาหารค่ะ จะทำให้อิ่มเนาะจะทำให้อิ่มเนาะจะทำให้อิ่มเร็ว นี่ผงของเขานะนี่ค่ะ หอมมาก ชงกินก่อนอาหารนะคะ ยี่สิบนาทีเนาะอร่อย วันนี้อันนาชงร้อนค่ะ เหมือนกับว่าชงร้อนแล้วมันจะอุ่นท้องมากกว่าเนาะ เออ มันจะอร่อยแล้วมันจะอยู่ท้องแล้วแบบมันจะทำให้อิ่มมากขึ้นนะคะ ความรู้สึกของอันนานะ ความรู้สึกอันนาของเป็นเป็นอย่างนั้นนะ มา มาแบบธรรมดามากวันนี้มาแบบธรรมดามากไม่ได้แต่งตัวอะไรมากมายนะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ ฝากชาไทยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคนไทยทุกคนด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครเห็นคลิปนี้เนาะ อยากให้ได้ลองค่ะ อ่า อยากให้ได้ลอง อยากให้ได้ชิมกัน สำหรับท่านใดที่แบบอยากแบบว่าลดน้ำหนักเนาะ สาวๆที่อยากลดน้ำหนักนะคะ แบบอยากลดน้ำหนักแต่ติดหวานทำยังไงดีอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งเนาะ ชาไทยเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ติดน้ำชงจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ติดน้ำหวานจังเลยอะไรอย่างงี้นะคะ ชอบกินของหวานจังเลย แบบว่าชอบกินแต่ไม่อยากจะอ้วนอะไรอย่างงี้นะคะ อืม ชาไทย หนึ่งซอง หกสิบห้าแคลอรี่ หวานแต่ไม่ใช่น้ำตาล เป็น เป็นความหวานจากสารซูคราโรสค่ะ ใช้ ใช้ครีมเทียมนะคะ ไม่มีไขมันเนาะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายเจ๊เอ๋สวัสดีค่ะ วันนี้ทำส้มตำอีกแล้ว เมื่อวานส้มตำ วันนี้ก็ส้มตำอันนาเป็นคนชอบกินส้มตำนะคะ ชอบกินมาก กินได้ทุกวันก็ได้ จริงเป็นเหมือนกันไหม มีใครเป็นเหมือนกันกับอานาไหม แบบว่ากินส้มตำทุกวันได้อะ อันนี้ หนึ่งเม็ด กระเทียมนะ พริกสี่เม็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบเลย ชอบกินส้มตำแต่ไม่กินเผ็ด Four pieces มะเขือเทศ มะนาวค่ะ ปลาร้าอันนาไม่ใส่ชูรสเลย ชูรสไม่ใส่จ้า ให้ดู เห็นไหม เห็นไหม ชิมรสก่อน อืม น้ำตาลก็ไม่ใส่ คือไม่ <coughs> ในน้ำปลาร้ามันมีชูรสแล้วเนาะ เราก็เลยไม่อยากจะใส่ เขาปรุงมาเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้ ไม่ต้องกินรสจัดเยอะ เพราะตอนนี้เรากำลังควบคุมน้ำหนักเนาะ จานจานจาน อย่างนี้เลยนะ นี่ เสร็จแล้วไปกินกัน
อย่ามากบเกลื่อน ฉันรู้ว่าแกมองใครอยู่
ก็มองไปเรื่อย
แน่ใจ ปากแข็ง ปากไม่ตรงกับใจเหรอวะ
ถ้าชยารู้เนี่ยแกเดือดร้อนแน่ๆเลยพี่ เดือดร้อน ทำไมต้องเดือดร้อนวะ ก็แกตั้งใจหาเรื่องผู้หญิงคนนั้นเพราะว่าแกสนใจเขาไง เฮ้ย ค
คนอย่างฉันเนี่ยไม่มีวันสนใจผู้หญิงแบบนั้นหรอก รู้ป่ะทำไมถึงขันเนี่ย ก็เพราะว่ายายนั่นน่ะเป็นคนทำมอเตอร์ไซค์ฉันล้ม
แบบนี้มันก็ไม่แมนนะเว้ย เจ้าคิดเจ้าแค้น
หุบปากเลย
เอ้า เป็นเพื่อนกันก็ต้องเตือนกันได้สิวะ
แต่ไม่ใช่เรื่องนี้ เฮ้ย อย่าทะเลาะกันเป็นเรื่องคนอื่นได้ปะวะ กินข้าวกินข้าว ทำเมิน
ไม่ต้อง
วิญญาณหลุดออกจากร่างหรือไง
นายอีกแล้วเหรอ มีอะไร
โยนลูกบาสมา ลองไหม ลองไหม
ไม่ลองแล้ว ไปหยิบเอง
โธ่นึกว่าแน่
แล้วจะเอายังไง
ไม่มีอะไร แค่อยากหาคนมาเล่นด้วย แต่ฝีมือเธอแย่มากเลย โยนลงห่วงหรือเปล่าไม่รู้
เดี๋ยวฉันจะลองให้ดู
จับลูกบาสได้ไม่ถูก
เราต้องจับยังไงฉันจับไม่เป็น
มาเดี๋ยวฉันสอนให้
มีช่วงเวลาพิเศษให้กันได้มากขึ้น เพราะบ้านเป็นได้มากกว่าที่เคย
นึกถึงทูน่าต้อง
โนติลุส หนึ่ง หนึ่ง
ครับ ใครก็รู้ถ้าพูดถึงนอติลุสทูน่าต้องนึกถึงความนุ่มแน่น เลือกทูน่าที่ใช่ เลือก
นอติลุสทูน่า
ผมเยอะอะหยุดล้างก่อนนวดผมไม่นาน ใหม่ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มซึมเร็ว ล้างเร็ว ครีมนวดผมซันซิลสูตรเซรั่มใหม่ผมเกลี่ยมากพิเศษเพียง ยี่สิบเก้า บาท วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดาวนี่สูตรตากในร่มตกต้องตากในร่มใช่ ตามด้วยดาวนี่สูตรตากในร่มสะอาดถึงใหญ่ผ้าช่วยขจัดสารพัดกลิ่นอับแม้ตากในร่มสะอาด
บอกแก
หอม น้ำยาซักผ้าดาวนี่สูตรตากในร่ม แสนอร่อยอุดมด้วยวิตามิน
อืม
บี ห้า ชนิดและมีแคลเซียม อร่อยคุ้มค่ามื้อละ
อืมนะ
สิบเอ็ด บาท โกโก้ครันช์ให้ความสุขทุกเช้า